สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพลอย เฌอมาลย์โผล่ถามกลางไอจีไมค์พิรัชต์หลังปฏิเสธส่งเงินให้เมียเก่าซาร่าคาซิงกินีซึ่งล่าสุดทางด้านของหนุ่มไมค์พิรัชต์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวกลางอินสตาแกรมหลังอดีตภรรยานั้นซวยซ้ำซวยซ้อนสามีเก่าไม่ส่งเงินสามีใหม่ไม่รับเป็นลูกซึ่งทางด้านหนุ่มไมค์พิรัชต์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมกับข้อความว่าจะกินอะไรก็รีบๆบอกมาพี่กำลังโมโหหิวซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการตัดขาดลอยตัวเหนือดราม่าใดๆทั้งสิ้นทั้งปวงไปเลยซึ่งงานนี้ทางด้านของพลอย เฌอมาลย์บุญยศักดิ์เพื่อนนักแสดงรุ่นพี่ของหนุ่มไมค์พิรัชต์ก็โผล่ถามแรงกลางไอจีของหนุ่มไมค์หลังได้ออกมาปฏิเสธส่งเสียค่าเลี้ยงดูให้ภรรยาเก่าซาร่าคาซิงกินีโดยทางด้านของสาวพลอยได้เข้าไปคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมของหนุ่มไมค์เอาไว้ว่าเจ๊งนึกว่าต้มมาม่าเก่งอย่างเดียวต่อมาทางด้านของไมค์ก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าไม่ชอบมาม่าตอนนี้ทำกับข้าวเก่งแล้วอร่อยด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ